หนึ่งนาทีเก่งภาษาสวีเดนกับ Magrood มาดูคำว่าแต่ในภาษาสวีเดนนะคะ คือ men เป็นคำเชื่อมนะคะ ตัวอย่างคือ Kalle är rik men olycklig. Kalle är rik men olycklig. คัลเล่รวยแต่ไม่มีความสุขนะคะ ประโยคต่อไป Lisa är rik men hennes pojkvän är fattig. Lisa är rik men hennes pojkvän är fattig. ลิซ่ารวย แต่แฟนของเธอที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ยากจน ถ้าอยากจะเรียนแล้วก็อยากฝึกต่อโดยมีแบบฝึกหัดให้ดูเยอะๆ และมีเฉลยให้ด้วยแปลทุกหน้าเป็นภาษาไทยนะคะ ดูได้ที่คอร์สแดงหน้า สองร้อยสิบสอง คอร์สเขียวหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะสำหรับคนที่ต้องการเรียน เอส เอฟ อี ให้มีประสิทธิภาพจบไวและเรียนอย่างสนุกนะคะ มาเรียนด้วยกันมีคลิปให้ดูแบบจุใจ แถมยังมีสอนสดผ่านซูมให้ด้วยนะคะจำนวนครั้งที่เรียนซูมขึ้นขึ้นอยู่กับคอร์สที่เราเลือก ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ